แป้งนัว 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 ผงนัว
พรีเซนเตอร์เนาะ พรีเซนเตอร์แป้งนัวเลยครับ
พรีเซนเตอร์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คือเก่าเด้อครับมื้อนี้ คือเก่า คือเก่าครับ วันนี้เมนูนะครับ เมนูหยังหัวหน้า
โอ้ย ไปใส่เบ็ดก็ได้แต่หัวปลามา
อ๋อ
โตมันจักปลาหยังกัดกินหมด เหลือแต่หัวให้กัน
มันชะโดกินติ
สงสัยอยู่ หาอยู่ก็
ชะโด จระเข้จะกินเยอะ
จักนี่ ได้แต่หัวมานี่
นี่
เฮียกินหมด
โอ้ย
โอ้ย มันตัวเงินตัวทองกินหมดบ่ปลานี่มีแต่หัวนี่
ครับ ได้แต่หัวมาก็กินแต่หัวเท่านั้นแล้ว เฮ็ดจังได๋
คัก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  เมนูเย็นนี้นะครับนี่
ครับ ต้มยำหัวปลา
ต้มยำหัวปลาบ่
ครับผม
ไม่เอาตัว เอาแต่หัว
เอาแต่หัวครับ ตัวมันไม่อยู่แล้ว
ตัวไปแล้ว
ครับ
มันต้องมีตัวมันจึงตายเนาะ
เออ
โอ้ ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นนี่ครับเด้อ ผงนัว แป้งนัว
แม่ แป้งนัวนี่ก็มันขาดบ่ได้
แป้งนัวนี่
ครับ นี่ มันต้องมี
อันนี้ซื้อตอนเช้านะครับนี่เนาะ
ครับผม นี่ซื้อตอนเช้า ตัวเมื่อวานหมดนี่ครับ
เมื่อวานหมดแล้วครับนี่
ครับ นี่ดูพนักงานชิมของเราครับ
พนักงานชิมเดี๋ยวก่อนครับนี่
พนักงานชิมครับ สัญลักษณ์ครับ พนักงานชิมครับ
พนักงานชิม
ของแท้แน่นอนครับนี่
ของแท้แน่นอนครับนี่ โอ้ นี่ครับ เครื่องปรุงครับ มีอะไรบ้างครับนั่น
ก็จะล้างผักล้างหยังไว้ใส่นี่นะครับ ต้มยำหัวปลาครับผม
พ่อครัวของเราครับ พ่อครัวครับ นี่สังเกตที่พ่อครัว พ่อครัวนะครับ <laughs> สุดยอดครับ สุดยอด
ต้องของแท้ ร่วมด้วยช่วยกันครับ
ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ
อยู่ป่าก็อย่างนี้แหละครับผม อยู่ป่า
อยู่ป่าอยู่เขา
ครับ อยู่ป่า
อยู่กับเราเหมือนเดิมนะครับ ช่องทีมงานช้างป่าวันนี้
อยู่กับเราเหมือนเดิม อย่าทิ้งพวกเราเด้อครับ สงสารพวกเราหน่อย ไม่มีที่ไป
<laughs> โควิดไม่มีที่ไปอย่างนี้
โควิดก็มาครับ ประชันชิด ข้าศึกตีประชันชิดเลย
ช้างก็ไม่มีงานนะครับนี่ โอ้ สังเกตนะครับ นี่ของแท้นะครับ สังเกตที่พรีเซนเตอร์นะครับ
ผงนัวของเรา
ผงนัว โอ้
ลืมไม่ได้ครับ ลืมไม่ได้
โอ้ ลืมไม่ได้เลยผงนัวนี่ เชฟกะทะไหม้นะครับวันนี้ ไม่ไหม้นะครับ ตอนนี้ไม่ไหม้แล้ว เพราะว่าไม่ได้ใช้เตาแก๊สนะครับ ใช้เตาฟืน
ใช้เตาฟืน เตาธรรมดานะครับ
เตาฟืนเตาธรรมดานะครับ ท่านใดสนใจอยากลิ้มรสอาหารของเชฟกะทะไหม้ของเราก็ โควิดหายก็แวะเวียนทักทายเข้ามาได้นะครับ ที่ช่อง ที่ซุ้มทีมงานช้างป่านะครับ
ครับ ซุ้มของเรายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ชอบเมนูไหนบอกได้ครับ ตอนนี้เมนูอย่างหนึ่งที่เรายังไม่มีคือไอ้เห็ดมูลช้าง เห็ดขี้ช้างอะเนาะ
โอ้ ครับ อันนี้
มันเห็น ยังไม่เห็นขึ้นเนาะ
ยังไม่เห็นขึ้นครับ ว่าแซ่บครับ แซ่บ
ปกตินี่ แต่ละปีเก็บได้เป็นตะกร้าเลยนะครับ
ครับ
เป็นหาบเนาะ เป็นหาบไปดิ
ครับ โอ้ แซ่บ
โอ้ เยอะ แซ่บ แซ่บ บางคนบางท่านไม่กล้าทานนะครับผม
คือเขาจะเกิดเฉพาะแบบมูลช้างที่ค้างเป็นปีแล้ว
ใช่ ใช่ครับ ใช่
มูลช้างใหม่ๆ ครับ ที่เป็นปีแล้วที่มันแห้ง มัน
มูลต้อง ไม่ใช่จะเกิดทุกเชือกครับ ไม่ใช่เนาะ
ครับ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
เขาเลือกที่เกิดครับ
เลือกที่เกิด
เหมือนพวกเรานี่เลือกที่เกิดไม่ได้ก็อยู่อย่างนี้แหละครับ เลือกที่เกิดไม่ได้
เออ เลือกที่เกิดไม่ได้เนาะ
อยู่ที่ครับ
เออ ถ้าเลือกที่เกิดได้ ป่านนี้ไปอยู่เมืองนอกกันเนาะ
โอ้ย อยู่นู่นเลยครับ อยู่นู่นน่ะ แอฟริกาครับ
แอฟริกา โอ้ คนดำ โอ้
โอ้ อยากกินเนื้อก็ได้กินครับ
โอ้ ใช่ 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 ใช่
ซื้อแต่ธนูอันหนึ่งก็ใส่น้ำจิ้มขมๆ
เนาะ
ไป
เออ ไม่ต้องดิ้นรนหาเงินเนาะ
ครับ ไม่ต้องเงินครับ อยากกินวัวก็ได้กิน อยากกินยีราฟก็ได้กิน
เออ อยากกินเสือก็ได้กินเนาะ
ครับ
โอ้
ไม่ต้องยุ่งยากกับวัตถุมงคลภายนอกครับ
คือครับ คืองั้น คือ
ภายนอกอยู่นั่นสบายครับ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากไปอยู่แอฟริกาครับ
เนาะ โอ้
โอ้ กินง่ายสบายครับ
แต่อากาศร้อนนี่ครับ
ร้อนก็ช่าง
น้ำไม่ค่อยมีกินนี่ครับ
โอ้ย เขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้
โอ้ ใช่ ใช่ ใช่
ครับ ทำแต่น้ำจิ้มขมไป โอ้ย ของป่าเยอะ
ของป่าเยอะเหรอ ครับ น้ำจิ้มขมๆ โอ้
ไอ้เมืองเจริญเจริญไม่เอาแล้ว
เจริญเจริญเกินเนาะ ไม่ดีเนาะ
ไม่ดีครับ ไม่เอาครับ ผมชอบแบบนั้นครับ
อยู่ตามป่าตามเขา อยู่กับเราเหมือนเดิมครับวันนี้
ครับ ชอบอยู่ป่าอยู่เขาจังซั่นแหละครับ
นั่น
แถวลาวแถวเวียดนามอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยววันหลังจะไปรีวิวที่ประเทศลาวให้ชมนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ยังลงไปประเทศลาวไม่ได้นะครับ เพราะว่า
ติดโควิดครับ
โควิดนะครับ เขาไม่ให้คนไทยเข้าเมืองเขานะครับ ตอนนี้เขาห้ามคนไทยเข้าประเทศเขานะครับ เข้าไม่ได้นะครับ
ถ้าผ่านการฉีดแล้วก็ไปได้ครับ
ถ้าผ่านการฉีดไปได้ แต่ต้องกักตัวเด้
ต้องกักตัว 14 วัน
กักตัว 14 วันเหมือนบ้านเรานะครับ กักตัว 14 วัน โอ้ ไปนอนกักตัว 14 วันก็เกือบตาย
ครับ เขาก็ติดต่อมาแล้วครับ แต่มันไปไม่ได้ครับ
ตอนนี้ได้ข่าวว่าไปเตรียมส่งเตรียมโซ่ส่งไป สปป. ครับ
ครับ ก็จะส่งไปเรื่อยๆ ครับ วันนี้ก็ไปซื้อโซ่ 60 เมตรครับ
โอ้ 70 เมตร 70 กว่าเมตรเนี่ย
โอ้ 70 บ่
เออ
โอ้ 70 กว่าเมตรเนาะ แล้วก็มีดตะขออีกครับเดี๋ยวจะส่งไปครับ
ตะขอ เอาไปสับหน่อไม้ตะขอเนาะ
ครับ สับอะไรก็สับไปก่อนเลยช่วงนี้ เอาชีวิตรอดก่อน
เอาไปสับหน่อไม้แล้วเนาะ ยายใจก็บอกว่าทำอะไรก็ช่างด้วยครับเด้อ ยายใจย้ำมาแล้วเมื่อกี้
ครับ อย่าลืมผงนัว
อย่าลืมผงนัวนะ ยายใจว่าอย่าลืมผงนัว
ครับ สูตรใหม่ครับ
สูตรใหม่
จังซี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยากกินปลาหมึกก็บ่ได้กินดอก
นู่นนะครับ พอดีมี นี่เพิ่งเอาเตามานะครับ เตา เพราะว่าเตาเราใช้แค่เตาอันเดียวนะครับ ทีนี้ทำกับข้าวไม่ทันนะครับ เป็นเตาฟืนเนาะครับเนาะ ไม่ใช่เตาแก๊ส
ครับผม
ต้องใช้เวลาก่อไฟ แต่ละเตาก็ต้องใช้เวลาก่อไฟนานนะครับ กว่าจะติดฟงติดไฟเนาะ
ครับผม
ถ้าก็มีบางท่านนะครับ ที่ยังไม่ได้ลูกได้เมีย เพราะว่าก่อไฟไม่ติดได้ครับนี่
ยังไม่ผ่านครับ ไม่ผ่าน ไม่ผ่านครับ
หันมาทางนี้ได้เชฟของเรานั่น <laughs> ยกอันนั้นขึ้นเลยเนี่ย เออ นั่นของแท้นะครับ นั่นนะครับ นั่นโอเคเลยครับ นั่น ของแท้
เชฟเสือสามขาบ่นี่ ฮะ เชฟเสือสามขาบ่
ถ้าคำพูดสิ่งไหนที่ไม่เหมาะสมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าต้องขอโทษขออภัยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำกับข้าวอยู่นะครับ นี่นะครับ คือบรรยากาศทีมงานของเรานะครับ ทีมงานของเราอยู่กันเยอะ
ครับ มีไก่กับมีหัวปลากับมีส่ำนี้แหละครับผม
ไก่เลี้ยงไว้เยอะครับเนาะ
ครับ ไก่เยอะครับ
ปลาเราก็เลี้ยงไว้สระเรา 16 ไร่เนาะ
มีไก่มีปลาแค่นี้แหละครับ อยู่บ้านนอกคอกนาอยู่
แล้วก็มีเห็ด
มีเห็ดขี้ช้าง เห็ดป่า เห็ดโคกเนี่ยครับ นี่แหละ พอได้กินได้อยู่ พอประทังชีวิตครับ
ครับเนาะ โอ้ คือ
อาหารทะเลนี่หมดสิทธิ์ครับ ได้แค่เกลือ
โอ้ย อาหารทะเลได้แค่เกลือเนาะ
ครับ ได้แค่เกลือกับน้ำปลา
เกลือมีอยู่ว่าไม่ใช่เกลือหมดอ่ะ โอ้ ซื้อมาใหม่แล้วครับ เกลือซื้อมาใหม่แล้ว
หมดเลยครับ ไม่เคยเจอหลายปีแล้วครับ
นี่ เอาเกลือมาด้วยนะ นี่ ถุงนี้กินได้เป็นเดือนเลยครับนี่
อาหารทะเลก็มีแค่นี้แหละครับ
นี่แหละ ถุงนี้กินได้เป็นเดือน แต่ถุงนั่นนั่น ถุงนั่นกินวันหนึ่งหมดนะครับนั่น
ถุงนี้ก็ 2 มื้อ
อันนี้ใช้ได้เป็นเดือน แต่อันนี้ใช้ได้
2 วัน
2 วัน
3 วันครับ
เต็มที่ 3 วันนะครับนั่น
ก็อยากกินของทะเลอยู่ครับ ก็ได้แค่นี้แหละ
อาหารทะเล
อาหารทะเลของพวกผมครับ
อาหารทะเล
ครับ สงสารเนาะ เกิดมาอยู่ชีวิตอยู่ป่าอยู่ดงแบบนี้แหละ
เนาะ ไม่มีทะเล
ไป ยังไงก็กินไป
แต่มีกุ้งเราก็มีได้กุ้งนั่น
<laughs> กุ้งมีอยู่ <laughs> พอได้กินอยู่ครับกุ้ง
มึงเป็นหัวหน้าบราซิล
สระเราไม่มีใครที่แบบมีสระว่ายน้ำใหญ่เหมือนบ้านเราหรอก บ้านเราสระว่ายน้ำตั้ง 16 ไร่เนาะ อยู่หน้าบ้านด้วย
ครับ น่าสนเด้อนี่ สระนี่
16 ไร่เนี่ยสระว่ายน้ำครับ ขนาดบ้านแบบมหาเศรษฐียังไม่มีสระว่ายน้ำถึง 16 ไร่เลย
อยู่รอดก็เพราะสระนี้แหละ
อยู่รอดเพราะสระนี้เนาะ
ครับผม
ยามที่เราอัตคัดเนาะ ครับ อัตคัดก็ได้สระนี้
อยู่รอดก็เพราะสระนี้กับป่าหลังบ้านครับ
ป่าหลังบ้านนะครับ
พูดจริงครับ นี่เรื่องจริงเลยครับผม ช่วงนี้ก็ฝนตกหน่อยก็พอได้เห็ด พอได้ผักได้อะไรแบบ
ใช่ ใช่ครับ
เข้าป่า ใช่ พอมาต้มกินจิ้มน้ำพริก
ใช่ครับ
อยู่ได้ครับ
ได้เห็ดขี้ช้าง
เห็ดขี้ช้างก็มีนะครับ
ครับ เห็ดขี้ช้างบ้างก็
หน้าร้อนก็ได้ไข่มดแดงเนาะ ได้ดอกกระเจียว
ครับ ได้ครับ ตามนั้นแหละครับผมแค่นี้แหละครับ
ได้ผัก ผักอีลุ่น ผักอีลุ่น
ครับ ผักสาบ ผักสาบ
ผักสาบบ่ ผักสาบ ภาษาไทยเรียกผักอีลุ่นเนาะ
ครับ ผักอีลุ่น ก็พอได้กินไปงั้นแหละครับผม พอได้อยู่ไป
เราอยู่กับป่ามันก็ต้องอาศัยป่าแหละครับเนาะ อาศัยป่า รักป่า ดูแลป่า
แบบธรรมชาติไป แต่ช่วงนี้โด่ไม่รู้ล้มเต็มเลยครับผม
โอ้ โด่ไม่รู้ล้ม
ครับ เยอะเลย
โอ้ ดี พาไปดูครับ พาไปชมเนาะ
ครับ โด่ไม่รู้ล้มกับไอ้ใบเปราะนะ ที่เป็นรูปหัวใจอะ เยอะครับ
อ๋อ ตัวมูฟ ตัวมูฟเขาเรียกตัวมูฟ
ครับ ครับ มัน โอ้ อร่อยนะครับผม
อร่อย
ตำน้ำพริกกะปิ โอ้ ลวกก็ได้ สดก็ดีครับ
คนสมัยโบราณเขาจะเอามาทานนะครับ ต้องไว้แบบ ครับ ปวดทงปวดท้องไง รักษาได้นะ
เป็นสมุนไพรครับ เป็นตระกูลเดียวกับกระชายครับ
ใช่
หอม
นี่ก็เป็นหัวปลาบึกนะครับ นี่ที่เชฟกระทะไหม้ของเราไปหามานะครับนี่
ครับ
บิ๊กบึกนะครับนี่
ก็อย่างนี้แหละครับ ถึงจะได้กิน ไอ้ตัวมันไม่ได้กินดอกครับ
สังเกตเราต้องทำกับข้าวเยอะๆนะครับ ว่าทีมงานหลายท่านหลายคนนะครับผม ถ้าทำนิดๆไม่พอกันทานนะครับ คิดดูครับ ผงชูรสต้องซื้อมา 28 บาทนะครับ ใช้ได้ 2 วันนะครับ 28 บาทนะครับ
พี่ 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 อยู่ร้านไหนนี่
โอ้ มันหายไปขาหนึ่งแล้วนั่น
โอ้ ครับ นี่เสือสามขาครับ ไม่มีที่ไหนครับ มีที่นี่ที่เดียวครับ
โอ้
มาดูครับ ใกล้ๆเลยนี่ครับ นี่ร้านไหนครับผม
โอ้
นี่ หนึ่ง สอง สามครับ เสือสามขาครับ มีที่นี่ที่เดียวครับ เสือพิการ
อ๋อ เสือโดนยิงเนาะ
เสือโดนยิงขาดีบ่
เสือซ่อนขา
โอ้ มันซ่อนขา
ซ่อนขาไว้
ปกติมีแต่เสือซ่อนเล็บ นี่เสือซ่อนขาครับผม
เสือซ่อนขา
เสืออดอยากเนาะ
ครับ นี่ หนึ่ง สอง สามครับ โอ้ แน่นอน
คือ
ก็แบบนี้แหละครับ ธรรมชาติบ้านๆ
ธรรมชาตินะครับนี่
ครับผม เอ้า พอซิมแล้วบ่
<laughs>
พอซิมแล้วบ่ พ่อครัว
สำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ต้องขออนุญาตลงคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ๋อ ยังไม่ชิมหรอ
เอาชิมก่อนค่อยเติมนะ
โอ้ โอ้ย ก็บอกน้ำมันยังไม่ร้อน
ฮะ มันยังไม่ร้อนบ่
ใช่ครับ
ชิมเลย ชิมค่อยเติมนะ
เดี๋ยวมันจะไม่ละลาย
บอก อี อย่าเท่านี้
เอ้ย หันหน้ามาเลยครับ เชฟ พ่อครัวของเรา สังเกตดูนะครับ นั่นหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ของแท้ครับ
ของแท้
พนักงานชิม
เอาลงนะครับผม เอาข้าวลงนะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตนะครับ ลงคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ครับผม โอเค ครับ จบ